สวัสดีครับเฮงยืนหนึ่งกับผมคฑา ชินบัญชรวันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ตรุษจีนปีกระต่ายปีกุ่ยเบ้าก้านฟ้าธาตุไม้กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีกระต่ายธาตุน้ำดาวบินที่อยู่กลางบ้านนั่นก็คือดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้หมายถึงวิชาการการสอบการแข่งขันการเลื่อนตำแหน่งดาวบิน7แดงชาติและดาวบิน9ม่วงหมายถึงความรักและการเลี้ยงฉลองความสุขความสบายใจสีเขียวสีแดงและสีฟ้าน้ำเงินเป็นสีมงคลนะครับ จัดไว้บริเวณกลางบ้านจะเป็นต้นไม้ประดิษฐ์จะเป็นพรมหรือหมอนอิงรวมไปถึง ของประดับตกแต่งบ้านก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับสัปดาห์นี้ 23-29 มกราคม สัปดาห์แรกของตรุษจีนปีกระต่ายจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมารับฟังกันเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามส่งต่อพลังบวกดีๆและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับได้อิทธิพลของไพ่นางสีดาลุยไฟไพ่ลดศึกและก็ไพ่นางสีดาดำเนินไพรหรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยครับยืนหนึ่งในเรื่องของงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจส่งออกงานด้านขนส่งโลจิสติกและความรักครับส่วนงานประจำมีแรงกดดันแบบสุดๆไปเลยครับต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญารวมไปถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานกับบุคคลต่างๆด้วยนะครับงานประจำมีแรงกดดันแต่เรื่องของธุรกิจมีดวงชะตาฟ้าเปิดมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นและยังมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเศรษฐีมหาเศรษฐีรอเราอยู่ครับระมัดระวังในวันที่ 23 24 เรื่องของอุบัติเหตุ 25 26 เรื่องของเอกสารสัญญาและช่วงวันที่ 27 ถึง 29 ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินอาหารด้วยนะครับสัปดาห์นี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางและจากเพื่อนหรือสังคมเก่าแนะนำครับสัปดาห์นี้ความรักโดดเด่นเป็นพิเศษใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางหรือจากเพื่อนและก็สังคมรอบข้างครับทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ6 3 2 9มีความหมายถึงเสน่ห์ความรักที่มีความสุขและมีความราบรื่นสมหวังบริจาคเลือดไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคโลงศพ จะไปที่มูลที่ปอเต็กตึงไต่ฮงกงมูลที่ร่วมกตัญญู หรือตามมูลนิธิต่างๆใกล้บ้านเป็นทานบารมีอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์แรกของตรุษจีนครับสวดอิรชาคตาลสา15จบและสวดโพชฌังคปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ได้บุตรแห่งพระอาทิตย์ไพ่ The Sun เป็น best card เลยนะครับสุครีพและพาลีและเผากรุงลงกาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของอุบัติเหตุอัคคีภัยฟืนไฟต่างๆแต่เฮงยืนหนึ่งเรื่องการเดินทางวิศวกรสถาปนิกธุรกิจออกแบบตกแต่งค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างธุรกิจฮาร์ดแวร์รวมไปถึงการร่วมหุ้นร่วมทุนกับเพื่อนครับ 23-25 มกราคมนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนครับระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาและบริวารอาจจะทำให้เสียหายได้ 25-28 มกราคมมีลาภลอยฟุกฟุกผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคมาให้คุณที่เกิดวันอังคารครับ 27-29 มกราคม การพูดคุยเรื่องของธุรกิจตกลงกันได้เรียบร้อยดีความรักสัปดาห์นี้ที่ยังโสดพบเจอจากการเดินทางที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ได้รับของถูกใจจากคนรักระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ 5 7 8 9 7 5 8 9 มีความหมายถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีโชคจากการเดินทางและผู้ใหญ่ส่งเสริมถวายเพลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ใส่บาตรเป็นทานบารมีอย่างยิ่งในสัปดาห์นี้นะครับสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด8จบและสวดอภยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์เลยครับ ปรบมือให้เขารออะไรคุณที่เกิดวันพุธกลางวันได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาอิทธิพลของไพ่พระรามคืนสู่ราชสมบัติ10เหรียญและไพ่3ทหารเอกมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานและก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางรวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานใหม่ๆที่มีโอกาสดีขึ้นครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันครับ 23 24 25 มกรามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับเดินหน้าลุยคุยกับนายการเปลี่ยนงานการเริ่มต้นใหม่ๆรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนครับคุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้บริวารให้การส่งเสริมสนับสนุนเอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับผู้ชายขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ 25-27 มกราคมมีโอกาสดีในการลงทุนชะตาฟ้าเปิด ช่วงนี้ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าใครที่โสดพบเจอความรักจากการติดต่อประสานงานการพูดคุยทางออนไลน์ที่มีคู่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์และก็คำพูดของคนรอบข้างการเงินเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาแต่มีลาภลอยฟลุกๆระมัดระวังทางเดินอาหารกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ4925ถือเป็นชุดเลขมงคลมีความหมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความสุขและมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนครับเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับสวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด17จบและสวดมังคลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนได้อิทธิพลของไพ่พาลีได้ชัยทศกัณฐ์แพ้ความและครองราชสมบัติครับสัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องการสอบการแข่งขันครูอาจารย์วิชาการเด่นเป็นที่สุดครับถือว่าเป็นความสามารถของตัวเราเองและมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องการสอบการแข่งขันการศึกษาด้วยครับ 23 ถึง 25 มกรามีข่าวดีในเรื่องของการงานและยังมีข่าวดีในเรื่องการลงทุนด้วยครับ 26 27 ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุรวมไปถึงความผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญาต้องดูให้รอบคอบครับ 27 ถึง 29 มกราคมคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนมีโชคลาภลอยฟลุกๆจากเพศตรงข้ามผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสที่จะพบเจอเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมแบบไม่คาดฝันอีกด้วยครับสำหรับเรื่องของความรักชอบใครช่วงนี้ต้องให้ใจกับเขาแล้วยังต้องให้เวลาด้วยนะครับเพราะว่ามีคู่แข่งแล้วครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศใต้และทิศเหนือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ1 6 2 7มีความหมายถึงการเดินทางที่มีความราบรื่นและมีคนรักให้การช่วยเหลือสนับสนุนครับบริจาคค่าน้ำ บริจาคสร้างห้องน้ำ ซื้อน้ำดื่มให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับสวดคะพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด12จบและสวดรัตนปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับได้อิทธิพลของไพ่เสนาวานอนภาพลวงตาราชินีพระจันทร์ครับไพ่เดอะสตาร์แปลว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้น โปรเจกต์ใหม่ๆความคิดอ่านใหม่ๆของคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีครับการเงินมีสภาพคล่องแบบสุดๆครับกำลังจะขาดเงินก็ได้เงินเข้ามาจากคนรอบข้างจากการทำงานหรือว่าจากผู้ที่มาติดหนี้เราเก่าๆรวมไปถึงเงินที่ไม่คาดฝันครับสัปดาห์นี้จึงถือว่าเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความราบรื่นและ รุ่งเรืองของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับเรื่องของความรัก ใครที่ยังโสดต้องระวังรักลวงตา หรือว่ามีคนมีเจ้าของเป็นลักซ้อนครับ ต้นสัปดาห์เอกสารสัญญาเลื่อนล่าช้า กลางสัปดาห์ตั้งแต่ 25 ถึง 29 มกรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินใหม่ๆ ต้องดูให้รอบคอบด้วยนะครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร เส้นเลือดและของมีคม โดยเฉพาะ 24 และ 28 มกราคม ทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ 9 2 5 8 มีความหมายถึงความราบรื่น มีผู้ใหญ่ส่งเสริม และเกิดโชคลาภ สร้างถาวรวัตถุให้กับสาธารณกุศล สะพาน ถนน อาคารเรียน หรือวัดโบสถ์วิหาร ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ สวดพระสัมสัมวิสาเทพะทั้งหมด 19 จบ และสวดเมตตาปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ คุณที่เกิดวันศุกร์นะครับ ได้อิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพพิเภกถูกเนรเทศ และไพ่ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชค เฮงยืนหนึ่งตั้งแต่สัปดาห์แรกของตรุษจีนเรื่องโชคลาภการเงินครับ แต่มีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินมากเหมือนกันครับ 23 ถึง 25 ต้องระมัดระวังสุขภาพของคนรอบข้างและสมาชิกในครอบครัว 26 ถึง 28 ยังต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุซ่อมรถซ่อมบ้าน รวมไปถึงเรื่องของเอกสารสัญญาผิดพลาดหรือเสียเปรียบได้ ต้องดูให้รอบคอบ ชะตาฟ้าเปิดธุรกิจด้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการเกษตรและเกษตรแปรรูปเด่นเป็นที่สุดครับ 24 ถึง 28 มกราการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของงานประจำและยังต้องระมัดระวังแรงกดดันจากคนรัก ใครที่ยังโสดจะพบเจอความรักโดยไม่คาดฝัน ระมัดระวังสุขภาพของคนในครอบครัวเป็นพิเศษ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ 4296 4926 มีความหมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความรักที่มีความสุขและความราบรื่น เหมาะสำหรับงานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารการเจรจา ทำบุญทุนการศึกษาพิมพ์หนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ และสวดขันธปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระรามออกศึก ฝ่าพงไพและนางอัปสรนะครับ เรื่องของความรักเป็นภาพลวงตา ช่วงนี้อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้ใครนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้าง สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม งานด้านบันเทิงและงานบริการเป็นพิเศษ 23-25 มกราคม ยังมีโชคจากการเดินทางและจากบุตรบริวาร 25-28 มกราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย เกี่ยวกับทางเดินอาหาร ธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจบริการและงานบันเทิง รวมไปถึงธุรกิจครอบครัวเด่นเป็นพิเศษ และยังมีช่องทางขยับขยายได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า งานประจำมีแรงกดดันสุดๆ ต้องระมัดระวัง ความรักในช่วงสัปดาห์นี้ อย่าเพิ่งทุ่มเทใจคบหาดูใจกันไปก่อน ทิศตะวันออกทิศใต้และทิศเหนือถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ 1645 มีความหมายถึงเสน่ห์ ความรัก งานด้านการขายการตลาด ธุรกิจออนไลน์ เด่นยืนหนึ่ง บริจาคโลงศพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ช่วยเหลือผู้ที่สูญเสียหรือครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด 10 จบ และสวดโมลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระรามครองราชพระลักษมีและลงทันหนุมานเฮงยืนหนึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์ธุรกิจการขายการตลาดธุรกิจความงามและธุรกิจออนไลน์เป็นพิเศษครับ สวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตขอบารมีองค์พระแม่ลักษมีปกปักรักษาคุ้มครองชะตาครับ ถวายด้วยดอกบัวสีชมพูจะไปที่อาวอล์กราชประสงค์เกสรวิลเลจชั้น 4 หรือที่เทวาลัยที่มีองค์พระลักษมีประทับอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งเรื่องรักและธุรกิจความงาม แต่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ รวมไปถึงซ่อมรถซ่อมบ้านและของมีคมเป็นพิเศษนะครับ 23 ถึง 25 มีข่าวดีในเรื่องของงานประจำ การขยับขยายการเริ่มต้นใหม่ๆ 26 ถึง 28 ดวงชะตาฟ้าเปิดในเรื่องของธุรกิจความงาม การเงิน และใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักในช่วงสัปดาห์แรกของตรุษจีนครับ ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆ 8 5 4 1 8 5 1 4 มีความหมายถึงมีโชคลาภมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน งานด้านการขายการตลาดยืนหนึ่ง สร้างทานบารมีด้วยการช่วยเหลือคนพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับ สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบ และสวดวัตตกะปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ ทุกเช้าวันจันทร์มาพบกันนะครับ กับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ซินเหนียนควายเลอสุขสันต์วันตรุษจีนครับ